วันนี้เราจะมาทำ ไก่ ทอดแต่ว่าใครอยากเอารูปแบบยากก็ได้นะ ก็ทำแบบเดียวกันแหละ ขั้นแรกเราก็จะมีไก่แต่ว่าผสมกับซอส แล้วก็ น้ำมันหอย แล้วก็พริกไทยแต่ว่าถ้าไม่ใครไม่สามารถกินเผ็ดได้ ไม่ต้องใส่พริกไทยนะจ๊ะ ทำเสียงเด็กบ้าง ขั้นตอนอันต่อไปก็คือแป้ง เดี๋ยวต้องคนให้เข้ากันนะจ๊ะ คนต้องใส่น้ำด้วยนะ คนไปเรื่อยๆตึ๊บใส่ลงไปอีกเยอะๆใส่ลงไปแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผมก็แค่แก้ ก็แบบมีดิ้วเกมมีโวด้วย แต่ว่าเราต้องคน เสร็จแล้ว
เข้ากันหรือยังครับ
ถ้ายังไม่เข้ากันเราก็แค่คนไปเรื่อยคนไปเรื่อยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราต้อง ชะ แป๊ก หลายนาทีต่อมา
อย่าเพิ่ง
เราต้องใช้น้ำมันใส่ลงไปในแกง
ก็ในแกงในหม้อหรือกระทะ
ในหม้อหรือว่ากระทะก็ได้นะครับแล้วก็ใส่น้ำมันไปอีก แค่นี้นะครับเลย นาทีขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไก่ใส่ในแป้ง ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เอาไก่ใส่ในแป้งแล้วก็แค่ เอาไก่ใส่ในแป้งโดยเราต้องใช้ช้อนตักหรือว่าเอาแป้งลงไปครับใคร เอาไก่ลงไป แบบนี้ แต่ว่าใคร ไม่ ใครขี้เกียจนะก็เทลงไป
ทำดี เหมือนบอย
ใช่เหมือนผมเลย
ค่อยๆคลุกให้เข้ากัน
คุณก็คลุกให้เข้ากันมากเลยแต่ว่าผมทำยังไงก็ไม่รู้ว่าคลุกแบบไหนก็ไม่รู้ นะครับ <laughs> ตลกมาก
แล้วไปทำอะไรต่อครับ
แล้วก็เอาไปทำ
เอาไปทอดในน้ำมัน
ทอด แต่ว่าทีนี้ไม่ธรรมดาเลยตามแบบmini woldที่คุณเห็นก็คือ มันมีน้ำผึ้งผมก็เลย ลองดูดิผมก็เลยลองดู คิดสูตรมันนี้นานๆแล้วก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าผมอันเนี้ยคุณต้องทอดด้วยแต่ว่าเราไม่ต้องใช้หม้ออีกต่อไปเพราะว่าเราต้องใช้กระทะอย่างเดียว
ก่อนสุก
คุณต้องใช้ปานกลางเดี๋ยวมันจะไหม้ไปตลอดกาล ต่อไปเดี๋ยวเราต้องให้ผู้ใหญ่ทำนี่ เก่ง เห็นไหมแล้วก็ได้อะ ง่ายจะตายไปมากโคตรง่าย ผมกลัวมันจะระเบิดนะ
กระเด็นระเบิดเลย
คุณได้ยินไหม แล้วลองใส่แป้งหน่อย
ทดสอบว่าน้ำมันมันร้อนไหม
น้ำมันจะร้อนหรือไม่แล้วก็ทดลองแต่ว่าเพื่อไม่ให้กลายเป็นเสียเวลาก็แค่ใส่เจ้าไก่ลงไปในนั้นแต่ว่าขอร้องห้ามใส่แป้งทั้งอันทั้งหรือว่าเป็นรูปแบบที่มันยังไม่ผสมให้เท่ากันกับไก่อ่ะ คุณต้องใส่แค่ ไก่ลงไปนี่แบบนี้ แต่ว่าเพื่อไม่ให้กลายเป็นการเสียเวลาแล้วก็ หลายนาทีต่อมาว่าใครไม่อยากใช้ส้อมนะใช้มือก็ได้คุณต้องโทษให้เสร็จสิ้น หลาย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นาทีที่จะ มาผัดไก่เราจะมารอกันก่อนนะ เราต้องเขียน ดูนี่นะเราต้องรอไปตลอดกัน ก่อนที่มันจะโอ้ร้อนมากดูผมก่อน ร้อน ผมรู้สึกว่ามันร้อนจริงร้อนจริง เรามาดูไก่ทอดกันเสร็จนะผมรู้สึกเหงื่อออกมาก เฮ้ยมีสารแพนต้น สารแพนต้น มีสารแพนต้น คุณเห็นอะไรไหม อย่างที่ผมเห็น คนอาจจะเคยเล่นเกม mini wold บอกอัดนะ รีบกดจบคนที่สุดไก่ของเราก็เสร็จแล้ว นะครับไข่ทอดที่อร่อยอร่อยก็ได้เสร็จเดี๋ยวเราต้องทำไส้น้ำผึ้งด้วย มีน้ำผึ้งใช่ไหมแต่ว่าเราต้อง จุ่มลงไป เดี๋ยวเราจะลองชิม รสเยี่ยมอร่อย เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย